ใครเคยทำอะไรไว้ สิ่งเหล่านั้นจะไล่ตามเป็นเหมือนเงา ความเลวทราม
เฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย หาไม่เจอสักที เฮ้ย อยู่ไหนวะสมุดใครเนี่ยวะ ไหนลองเปิดดูสิ ว้าย มีอะไรเหรออิ่ม มีอะไร มีอะไรเหรอ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไหน ข้าบอก ไหน ลองเปิดดูสิ ไหน เอามาให้ข้าดูหน่อย จ้าจ้า ว้าย ใช่จริงๆด้วยอิม ใช่นะสิ แล้วจะทำยังไงดีเฮ้ย เสียงอะไรวะ ตามไปดูหน่อยสิ มีอะไรหรอ อิ่ม จวน ไม่รู้อ่ะ พี่ตรวจ ตอนนี้ ของสมุดเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ไหน เอามาให้ข้าดูหน่อยสิ จ้าจ้า ไหนอ่ะ ลองเปิดสมุดดูสิ ว้าย จริงๆด้วย เดี๋ยวฉันจะเอาไปให้คุณหลวงดูก่อนนะจ๊ะ อิ่มจวน ค่ะค่ะ คุณหลวงเจ้าคะ ฉันเห็นมนตราหาเสน่ห์มันอยู่ที่ใต้เตียงทองเกลียวเจ้าค่ะ ใช่นะจ๊ะเจ้าคะ ฉันเห็นอยู่นะ มันน่ากลัวจริงๆอ่ะ ไหน เอามา เจ้าค่ะ มนตราหาเสน่ห์ มันเหมือนกับชมก มันคือไปสมุดเป็น มนตราหาเสน่ห์ มันเป็นไปได้อย่างไร ฉันเห็นอยู่นะเจ้าคะ เพราะว่ามนตราหาเสน่ห์นั้น มันอยู่ที่ใต้เตียง ทองเกลียวค่ะ ฮะ ฮะ อะไรเนี่ย คุณหลวงจ๊ะ แต่ทองเกลียวไม่ได้ทำนะเจ้าคะ นะ บอกมาเถอะ ว่าเอามนตราหาเสน่ห์ไปซ่อนไว้ใต้เตียงใช่ไหม ไม่ใช่ ทองเกลียวไม่ได้ทำนะคุณหลวง ทองเกลียวไม่ได้ทำจริงๆ เชื่อเธอ ไม่ใช่เจ้าค่ะ เมื่อกี้ทองเกลียวนั้นเอาชมกมา นี่ค่ะ ทองเกลียวพูดความจริงเถอะ ว่าเอาบรรดาเสน่ห์ไปซ่อนไว้ใต้เตียงใช่ไหม ไม่ใช่ ทองเกลียวไม่ได้ทำนะ ทองเกลียวไม่ได้ทำจริงๆ ฉันไม่เชื่อค่ะ ไม่จริงนะคะ ไม่จริงนะจ๊ะ แต่ทองเกลียวไม่ได้ทำนะ นะ ที่แท้จริงทองเกลียวก็ไม่ได้ทำจริงๆนะจ๊ะ นะ โอ้ย ไปแล้ว เดี๋ยว คุณหลวงกลับมาก่อนคุณหลวง คุณหลวง ทองเกลียวไม่ได้ทำนะ อย่านะ
จะตามจองเวรไม่ให้เธอลืมฉัน คืนวันแห่ง